โอ้ยนะครับหกต่อสามครับมาดูเกมเสิร์ฟที่ร้ายกาจที่สุด
หล่อๆเลยนะพี่
เจ้าอ้วนระวังนะฮะ เองระวังให้พี่ด้วย เปิดดีมงดีพักเข้าให้ โอ้ เปิดหนึ่งยกสองเตะหายนะฮะถ้าเปิดแบบนี้นะครับ โอ้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เอาโค้งๆเหมือนสะพานแขวนเลย
เออ
หกแปด user นะฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ถึงหนึ่งร้อย
โค้งๆเหมือนสะพานแขวน
หนึ่งพันยิ่งดี
มันคมนะมันเสียวนะ
มันจะบาดหัวผมระวัง
คอขาดไปคนหนึ่งแล้วเนี่ย เผาเมื่อวาน
ได้ครับ
เผาไปเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวมีดเนี่ย มีดคมคอขาด ต้องใช้หมวกอีกเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรา
โอ้โห นี่ไม่รู้เลยใช่ไหม
เออ
เป็นฝรั่งดังโมเลยนะ ฝรั่งดังโมมา
อืม
ตกอับ มาตัดผมอยู่ที่ประเทศไทย
ฝรั่งขี้นก เออฝรั่ง
เรียกป๋าสนองมาตัดที่ป๋าสนอง
เดี๋ยวส่งคลิปก่อนเดี๋ยวส่งคลิปไป
แล้วหวีที่ผมบอกนี่ไม่ได้ซื้อใช่ไหม
อุ้ย ไปดูแล้วไม่ดี มันเป็นของเด็กเล่นเด็กไปของคนที่ว่า มันหลอกขายคนที่ว่า
ที่ว่าเสียบเข้าเสียบเข้าแล้วก็ไถไถผมกลัวมันหลุดไม่ใช่อะไรหรอก
เอ อ ไม่ใช่หรอก
กลัวหลุดปุ๊บเอาหักหัวแหว่งเลยไง
ผมดูแล้วที่บิ๊กซีเห็นแล้วเห็นแล้วว่าโอ้ดูวางถือไปแล้วไม่ได้เรื่อง
นะ มีเหรอ แต่มันถูกนะ ถูกดีนะพี่
อืม มันไม่ work นี่ถ้าจะ ซับไปนิด ซับไปนิดนึงเพราะว่าผมบางบาง ผมบางซับไป
สับใช่ไหมเนี่ยใช่ป่ะ
อืมปลายที่มันล้นๆที่ผมเป้าจะออกมา
แต่น้อยนัดผมตัดผมให้อยู่เย็นเนี่ย แต่แต่เวลาแกเมาปุ๊บ ไม่มาแล้วทีเนี้ยนั่งติดลมแล้ว
เออ เออ
ไอ้โจ้ไอ้โจ้ตัดกับผม ผมมาผมก็เรียก เนี่ยลูกค้ามาแล้วนะเย็น ใช่ป่ะ
ก็ตัดบ่อยๆให้มันชิน
ลูกค้าวิ่งมาแล้วนะใช่ไหม
ตัดบ่อยๆให้มันชิน
ไปอยู่บ้านก็ สบายใช่ไหมพี่
เออใช่
ตัดหัวละสามผมจะตัดหัวละสามสิบ แค่มีรายได้เข้าบ้านเฉย ผมก็มีสองตัวแล้วนะไอ้ตัวตัดเนี่ย แต่ก่อนมีสี่ผมให้เขาไปสอง ให้ญาติให้ญาติพี่น้องไป สองตัว
วันนี้พ่อร้องพ่อเลี้ยงเมืองพ่อเลี้ยงเมืองเพชร มาตัดผมเนี่ย เท่าแก่ใหญ่
ในหัวในหัว
อืมนี่เท่าแก่ใหญ่นะเนี่ย เท่าแก่ใหญ่มาตัดผมวันนี้
ในหัว
ขอให้เฮงๆรวยๆ พ่อเลี้ยงเมืองเพชร นี่เป็นเศรษฐีที่ รวยที่สุดในเมืองเพชร
ผมห่มผ้าห่มผมผ้าห่ม ผ้าห่มนวมเลยนะ
โอเคเศรษฐีเมืองเพชรไปก่อนเด้อเศรษฐีเมืองเพชร